สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาต่อจากเมื่อวานนี้ที่พวกเรานั้นกำลังเพลิดเพลินอยู่บนเก้าอี้ ใช้คำว่าพวกเราไม่ได้ มีแต่มันตัวเดียว ฟูม เขาผู้นี้ไม่คิดจะแบ่งปันใครเลย เป็นแมวที่ฟินได้ทุกที่ เมื่อมีหรือไม่มีเก้าอี้ก็ตาม แม้ใครจะต่อคิวอยากนั่งก็ไม่สนใจ เพราะว่าฟูไม่แชร์นะ ฟูไม่แชร์ให้หรอก นี่กอดไว้เลยเก้าอี้หวง เออก็นั่งรออยู่ข้างล่างรอคิวแหละ แต่เขาไม่ให้ เออถามว่าเออสนใจไหม เออก็ไม่ค่อยสนใจค่ะ เออไปนอนกลิ้งดูเศษใบไม้เล็กใบไม้น้อยติดเต็มตัว และไปที่นั่งอยู่ใต้โต๊ะตั้งนานกว่าจะเดินออกมาได้ แม่ก็ขอมาลับเล็บตรงนี้สักหน่อย เป็นการรีไซเคิลของใช้เก่าที่ได้ประโยชน์สูงสุดแบบไม่ต้องซื้อด้วย แต่ว่าไปเก็บเอาอยู่ที่ขยะ โอ้โห เสียงเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนเนี่ย บูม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  แล้วแมวฉันอยู่ไหน ไปหาแมวก่อนนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา มากลับมาแล้วแมวยังอยู่ดีปลอดภัย ตัดภาพมาที่บรรยากาศยามเข้ากรงในตอนแลง ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเดินผ่าน แต่มองดูดีๆ เฮ้ย มันผ่านไม่ได้ค่ะจุดนี้ เขานอนกันจังได๋วะเนี่ย โอ้โห ไอ้เท้าหลังเรามันแนบหูอ้ายมากเลย เหมือนแบบอ้ายคุยโทรศัพท์เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล อ้าย อ้ายได้ยินปะเนี่ย แต่ก็ว่าไปพวกเขาก็พากันหลับได้ หลับได้ดีด้วย หลับได้ลึกด้วยอีกต่างหาก เนี่ย ระหว่างเจ้าเสี่ยวอ้ายกับเจ้าเสี่ยวไปเนี่ย มันมีอาการปวดขากับปวดคอปะเนี่ย วันนี้นี่คือดีหน่อยนะ ในหนึ่งชั้นพากันนอนสามตัว มีใครบ้าง ถ้าเราก็จะมีเจ้าเสี่ยวไป เจ้าเสี่ยวอ้าย เจ้าเสี่ยวเออ ส่วนเจ้าเสี่ยวฟู่นั่นก็คือไปนอนสบายตัวเดียวโดดๆ เออ นี่ไง คือแบบผู้ไม่เบียดเบียนใคร นอนหลับสบายด้วย เห็นปะ คือแมวอะ ถ้าไม่ร้อนมากก็จะชอบนอนเบียดกันนะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าที่แสนสดใส โอ้โห เจอเจ้าเสี่ยวไปเป็นตัวแรก ตอนแรกก็ว่าอะไรแม่ เหมือนหนามเม่นเต็มตัวเราเลย ปักกลางหน้าผาก ปักหน้า ปักแก้ม ปักคอ มันเดินยังไงให้ได้ปักได้ขนาดนี้วะเนี่ย นี่เราไปเดินตรงไหนมาของบ้านเนาะ ถึงสภาพเป็นแบบนี้ ก็คือไม่ได้มีแค่นี้นะ ข้างล่าง ตรงหางก็มีเต็มตัวนั่นแหละ แมวผู้เฉิดฉายประจำบ้านในสี่ตัวมันจะมีตัวหนึ่งแหละ นั่นก็คือตัวนี้แหละที่ไป ก็ดีที่ยังนั่งนิ่งให้เก็บให้ คิดว่ามันไม่น่าจะเจ็บหรอก เพราะว่ามันไม่เจ็บหรอก แต่ว่ามันดูแล้วมันขัดหูขัดตา ว่างๆก็กระโดดขึ้นมาบนเก้าอี้ทำความสะอาดเล็บมือเล็บเท้าซะหน่อยเนาะ เมื่อกี้ไม่รู้ไปเดินตรงไหนมา แต่ว่าแมวเผลอเอามือแดออกไปจับตรงท้องเขายุ่มย่ำยุ่มย่ำ อุ้ย มันมือมากชอบ เท่านั้นยังไม่พอ จุดนี้ที่สำคัญ เกาหัวไปหลายๆที มันก็จะฟินน้อยๆ ตาก็จะหลับหยีๆ จุดนี้แมวหลายบ้านน่าจะเป็นจุดพิชิตใจแมว ชอบแค่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือไม่ปฏิเสธนั่นแสดงว่าชอบมาก จังหวะอะไรก็ไม่รู้กำลังฟินๆอยู่เลย เออ โดดมาขัดจังหวะได้จังใดเนี่ย โดดมาแล้วก็โดดไป เพื่ออะไรกันแน่เนาะ อ๋อ มาให้ซีนเขาสักนิดนึง พริตตี้เงินล้านค่ะ พริตตี้มอเตอร์ไซค์ห้าง หน้าโหดขนาดนี้ใครเขาจะซื้อละไอ้อ้วน อยู่ดีๆภารกิจก็ได้เกิดขึ้น หาเจ้าเสี่ยวอ้ายอีกแหละ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆ แวบไปแวบมา ทีนี้ไม่เห็นแล้วไง คือเริ่มหนักแล้วนะ เจ้าเสี่ยวอ้ายนี่คือไปบ่อย ต้องตามหาทุกวันนะ นี่เห็นไหม แต่เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเลยในการตามหา เพราะเรามีพี่ๆน้องๆมาช่วยตามหา แต่ว่ามาช่วยตามหาจริงปะเนี่ย ฮะ คำตอบอยู่ที่หน้าไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้ มาเรียกหาตรงนี้แล้วไม่เจอ เราขึ้นไปดูข้างบนบ้านสิ ฉันเจอ โอ้โห เจอหลักฐาน แต่ไม่มีพยาน เหลือแต่ปีกให้ดู ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวใด แต่คิดว่าต้องเป็นแมวส้มสักตัวหนึ่งแน่ๆ คงอร่อยถูกใจ แต่ว่าเจ้าเสี่ยวอ้ายอยู่ไหนล่ะเนี่ย ลงมาเจอจังหวะที่เจ้าขวานฟ้าไล่อ้ายอีกแล้ว โธ่ชีวิต หวุดหวิดอีกเช่นเคย เกือบไล่ไม่ทัน ยังมีมองเขาอีก ลาไปกับเขาก็แล้วกัน แมวผู้ไม่ยอมแพ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย